สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สำหรับวันนี้นะคะวันจันทร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นะคะวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะนักเรียนวันนี้เป็น EP ที่ 3 นะคะ สำหรับโจทย์ปัญหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะจะมีเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 108 นะคะควบคู่ไปกับแบบฝึกหัดหน้า 88 นะคะเปิดหนังสือหน้า 108 เป็นหนังสือเรียนนะคะวิชาคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 นะคะเป็นเล่มที่ 1 อยู่นะแล้วก็เปิดไปที่หน้า 88 ของแบบฝึกหัดนะคะนักเรียน โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยที่ครูยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะก็จะมีตั้งแต่ความสัมพันธ์ของ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ของหน่วยความยาวนะคะแล้วก็หน่วยปริมาตรแล้วก็หน่วยน้ำหนักนะคะในวันนี้เราจะใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักนะคะที่ครูให้นักเรียนเปิด หนังสือเรียนหน้า 108 ก็จะมีความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักตัวนี้ให้นักเรียนดูนะคะ อันนี้เราจะใช้ประกอบ ในการทำโจทย์ปัญหานะคะข้อที่ 5 นะคะ วันนี้เราจะทำโจทย์ปัญหากัน 2 ข้อนะคะนักเรียนทำโจทย์ปัญหากันแค่ 2 ข้อนะก็คือข้อ 5 กับข้อ 6 ในหน้า 88 แค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ อันนี้คือโจทย์ปัญหาของวันนี้นะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าครูได้ทำ แบบฝึกหัดหรือว่าโจทย์ปัญหาอันนี้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ครู จะมาอธิบายให้นักเรียนฟังว่าคำตอบทำไมมันถึงได้มาแบบนี้นะคะทำไมคำตอบมันถึงมาออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้ครูเลยได้ทำ แบบเสร็จเรียบร้อยมาแล้วแล้วแค่มาอธิบายให้นักเรียนฟังนะคะ นักเรียนก็สามารถลอกนะคะลอกตามครู ในข้อที่ 5 ได้เลยนะคะแล้วก็ฟังที่ครูจะอธิบายให้ฟังเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะในข้อที่ 5 นะคะโจทย์ เขาบอกว่าในน้ำปลา1ลิตรจะมีเกลือแกงผสมอยู่ 223.2 กรัม ถ้าป้าแดงต้องการทำน้ำปลา35 ลิตรต้องใช้ เกลือแกงกี่กิโลกรัม โจทย์ในข้อนี้นะคะที่เขาให้มา สิ่งที่โจทย์ให้มา คือหน่วยเป็นกรัมนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มามีหน่วยเป็นกรัมนะคะ ตรงนี้ แต่สิ่งที่โจทย์ถาม ตรงนี้เขาถามหากิโลกรัมค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นเราเลยต้องใช้หน่วยนะคะ หน่วยความสัมพันธ์ของน้ำหนักนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยของน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมแล้วก็เป็นกรัมนั่นเองค่ะ เดี๋ยว ย้อนกลับไปดูนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ หน่วยความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักนะคะ1กิโลกรัมจะเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ1กิโลกรัมจะเท่ากับ 1,000 กรัมนะ อันนี้คือหน่วยที่เราต้องใช้เปรียบเทียบในวันนี้ในการหาคำตอบนะคะ โอเคก่อนอื่นนะคะนักเรียนก่อนอื่นเลย ให้นักเรียนเขียนวิธีทำแล้วก็เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาลงไปก่อนนะคะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะโจทย์ให้บรรทัดแรกนะคะบรรทัดที่2ก็เป็นสิ่งที่โจทย์ให้มาเหมือนกัน โจทย์ให้มานะคะ ทีนี้ โจทย์ให้มาก็คือมีน้ำในน้ำปลา1ลิตรมีเกลือแกงผสมอยู่ 223.2 กรัมใช่ไหมคะถ้าป้าแดงต้องการทำน้ำปลา35 ลิตรต้องใช้เกลือแกง35ทีนี้เราต้องเอาไปคูณนะคะข้อนี้ก็จะเป็น รูปแบบของโจทย์ก็จะเป็น เขียน ตรงนี้นะคะข้างบนนะคะเดี๋ยวเขียนข้างล่างดีกว่าพื้นที่กว้างกว่านะ ก็จะได้ 223.2 คูณกับ 35 นะคะอันนี้ ในส่วนของกรัมที่เราต้องหาก่อนอันแรกเนาะ เห็นไหมคะทีนี้เมื่อเราเอามาคูณกันแล้วคำตอบที่เราได้มันยังเป็นหน่วยของกรัมอยู่แต่สิ่งที่โจทย์ถาม ให้นักเรียนดูที่ลูกศรสีเขียวๆของครูตรงนี้นะคะอันนี้คือโจทย์ถามนะคะโจทย์ถามเป็นกิโลกรัมทีนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเปลี่ยนคำตอบของเราตรงนี้ก็คือ 7,812 กรัม เปลี่ยนให้มันเป็นกิโลกรัมก่อนนะคะเพราะฉะนั้นในบรรทัดต่อมาเราเลยต้องเขียน อธิบายว่าเนื่องจาก 1,000 กรัมมันเท่ากับ1กิโลกรัมดังนั้น 7,812 กรัมจึงคิดเป็น 7,812 หาร 1,000 แล้วก็จะได้คำตอบนะคะแล้วทำไมถึงเป็นวิธีหารใช่ไหม ทำไมถึงเป็นวิธีหารนักเรียนเห็นกรัมไหมคะ กรัม จะมีเยอะกว่าใช่ไหม 1,000 กรัมจะเท่ากับ 1 กิโลกรัม เห็นไหมคะ ถ้าเราเอา 7,812 ไปคูณกับ 1,000 มันก็จะได้เยอะเกินไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันเลยต้องใช้วิธีหารนั่นเองค่ะ ทีนี้เมื่อเราเอามาหารแล้วเราก็จะได้คำตอบนะคะ เป็นทศนิยมนะคะในข้อนี้ เวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ ดูข้างล่างนะ หารกับ 1,000 แบบนี้นะคะ อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้นะคะ เมื่อเราทำในวงเล็บเสร็จแล้วเราก็มาหารกับตัวข้างนอก เราก็จะได้คำตอบตามนี้นั่นเองค่ะ อันนี้คือส่วนของข้อที่ 5 นะคะนักเรียน โอเค ให้นักเรียนลอกตามนี้ได้เลยนะคะลอกคำตอบตามนี้ได้เลยนะ เดี๋ยว ต่อไปเราไปดูที่ข้อที่ 6 กันก่อนนะคะนักเรียนข้อที่ 6 ครูก็ได้ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะในข้อที่ 6 นั้นนะคะ โจทย์นะคะให้นักเรียนอ่านที่โจทย์ก่อนนะ โจทย์เขาบอกว่าการชงนม 1 ออนซ์นะคะใช้นมผง 0.63 กรัม ถ้าแม่ต้องการชงนม 6.4 ออนซ์แม่ต้องใช้นมผงกี่กรัม นักเรียนจะเห็นได้ว่านะคะในส่วนของข้อ 6 นะ สิ่งที่โจทย์ให้มา ก็คือกรัมใช่ไหมคะสิ่งที่โจทย์ถามตรงนี้ก็คือกรัมเหมือนกันอันนี้คือ โจทย์ ให้นะคะโจทย์ให้มานะอันนี้คือโจทย์ถาม เพราะฉะนั้นในส่วนของข้อที่ 6 เราเลยไม่ต้องอธิบายในส่วนของการเปลี่ยน หน่วยความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในข้อ 6 ข้อนี้นะ ข้อ 6 ข้อนี้เวลาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะเราก็จะได้ 6.4 คูณกับ 0.63 แล้วก็จะได้คำตอบไปเลยอันนี้คือส่วนของข้อที่ 6 นะ บรรทัดแรกนักเรียนก็เขียนสิ่งที่ โจทย์ให้มานะคะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ โจทย์ให้มา2อันใช่ไหมอันนี้ด้วยโจทย์ให้ ทีนี้ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือแม่ต้องใช้นมผงเท่าไหร่ใช่ไหมคะแม่ต้องใช้นมผง 6.4 คูณกับ 0.63 แล้วก็จะได้คำตอบเป็น 4.032 กรัมนั่นเองค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะให้นักเรียนลอก ทั้งข้อ 5 และข้อ 6 ได้เลยนะคะลอกตามครูได้เลยข้อ 5 และข้อ 6 นะคะเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งนะคะในกลุ่มส่งงานนะคะ วันนี้ทำแค่2ข้อก่อนนะคะ โอเค สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ไปรับแบบฝึกหัดเล่ม2นะคะให้ไปติดต่อรับด่วนนะคะเดี๋ยวครูจะเริ่มขึ้น เรียนของเล่มที่2แล้วนะ ใครที่ได้มาแล้วก็เดี๋ยวรอครูแจ้งอีกทีนึงนะคะ ว่าครูจะเริ่มใช้เล่ม 2 วันไหนนะคะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ พอแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันในชั่วโมงถัดไป บ๊ายบายค่ะ